มีเรื่องสุขภาพมาเตือนกันค่ะคุณผู้ชมกินผักสดต้องระวัง ศูนย์วิจัยโรคปรสิตเขาเอาภาพมาให้ดูเป็นเคสจากต่างประเทศ ที่เห็นเป็นจุดขาวๆเนี่ยนี่คือภาพจากการทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ พยาธิตืดหมู หรือว่าซีสต์พยาธิตืดหมู แล้วมันกระจายอยู่ทุกที่ในร่างกายเนี่ยค่ะแทบจะทุกจุดเลย เนื้อเยื่อสมองศีรษะกล้ามเนื้อคอผนังหน้าอกหน้าท้องสะโพกกระดูกเชิงกรานผลที่ออกมาเป็นแบบนี้นี่คือเคสของผู้ป่วยอายุ สิบแปด ปีอยู่ต่างประเทศ มาหาหมอด้วยอาการปวดหัวอาเจียนชัก แล้วเขาก็บอกว่าประสาทสัมผัสเปลี่ยนแปลงไป พอคุณหมอจับตรวจก็เลยเจอแบบนี้ จุดทั้งหมดสีขาวๆคือระยะตัวอ่อนของพยาธิตืดหมูค่ะ หลังจากที่เจอต้องได้รับยาสเตียรอยด์นะคะ วิธีรักษาแล้วก็ให้ยากันชัก ฟื้นตัวดีขึ้นคุณหมอวินิจฉัยว่านี่เป็น disseminated cyst นะคะ จากการรับเชื้อ ถามว่ามาจากไหนไข่พยาธิที่มันอยู่ตามผักตามผลไม้ หรือน้ำดินที่ติดมากับมือแล้วไม่สะอาด เพราะฉะนั้นใกล้เคียงที่เราจะเสี่ยงที่สุดก็คือพวกผักผลไม้เนี่ยแหละค่ะ พอมาแล้วล้างให้สะอาดนะคะคุณผู้ชม อยากให้มันเหลืออะไรไม่งั้นเนี่ยเสี่ยงค่ะ
เออน่ากลัวจังเลย
น่ากลัว